นีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับพบกันวันนี้ปีที่10ครั้งที่147ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพล ศูนย์นักลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ กลอนกระทู้ เพียงไม่ทำลายยังได้ชื่อว่ามีส่วนร่วมสร้าง เพียงรู้นำธรรมคุณ หนุนชีวิต ไม่ พลาดผิดให้เห็นเป็นหลักฐาน ทำความดีที่ประชา สาธุการ ลายวิจารณ์ล้วนวจีที่เป็นคุณ ยังยึดถือซื่อสัตย์ไม่กวัดแกว่ง ได้ ตำแหน่งใดมาไม่ว้าวุ่น ชื่อเสียงนั้นคันลองไม่ต้องลุ้น ว่าวิรุณพฤติกรรมไม่จำเป็น มีธรรมชะล้างกระจ่างจิน ส่วนใดหมิ่นเมนั้นย่อมหันเห็น ร่วมสรรสร้างทางธรรมไม่ลำเค็ญสร้างประเด็นเยี่ยงผู้วินยูชน จากกลอนกระทู้เพียงไม่ทำลายยังได้ชื่อว่ามีส่วนร่วมสร้างของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธครับ รับฟังผลงานของต้นสาย กลบทถ้อยสลับชื่อฟ้าหลังฝน พิรุณโปรยโรยร่ำชื่นฉ่ำฟ้า พระพายพาพลิ้วผ่าน ม่านฟ้าฉ่ำสายรุ้งโค้งโยงสวย อวยอิงนำพฤกษาล้ำเลิศหรูชูนำอิง สกุณาอาทรอ้อนยิ่งสม เพลงไผ่พรมเพลิดพร ย้อนสมยิ่ง ชวนเคล้าคลอพอแอบแนบพักพิง ก้านเกยกิ่ง สิ่งส่งคงพิงพักสายทานองล่องไหล ให้หลักแหล่ง กุหลาบแดงแต่งแต้มแย้มแหล่งหลัก เปิดเผยความหวามวาบซาบซึ้งรัก บัลลังก์ศักดิ์ชีวิตพิษรักซึ้ง ฟ้าหลังฝนดลใจ ใฝ่ถึงอยู่ โลกเชิดชูรู้ชัดหยัดอยู่ถึง ธรรมชาติหยาดหยด บทตราตรึง นับเป็นหนึ่งในฝันอันตรึงตรา กลบทถ้อยสลับชื่อฟ้าหลังฝนของต้นสาย กลบทนี้อาจารย์มนชิดาพานิชสร้างสรรค์ ต้นสายประพันธ์ครับ รับฟังผลงานของเต็มอภินันท์นาคเกษมชื่ออดีตคือบทเรียนมีค่า รอยอดีตดีชั่วที่ตัวสร้าง เป็นแบบอย่างให้ตรึกตรองศึกษา คือบทเรียนเลิศล้ำกว่าตำรา ให้นำมาแก้ไขในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ชีวิตลิขิตแน่ เป็นเรื่องจริงจริงแท้มิแปรผัน ทำกับมือถือมาทั้งคืนวัน แล้วเลือกสรรสิ่งงาม ทำซ้ำรอย สิ่งไม่ดีควรจับปรับปรุงใหม่ การแก้ไข กลับคืนคือฟื้นฝอย หาตะเข็บเก็บผิดประดิษฐ์ประดอยควรค่อยๆแก้ไข จนได้ดี หากใครลืมของจริงทิ้งอดีต แล้วคิดขีดเส้นใหม่ หลายวิถี ย่อมผิดพลั้งซ้ำซากอีกมากมีเพราะแผนที่แบบอย่างไร้กลางดู ชีวิตใครไร้อดีตผิดซ้ำซาก แก้ลำบากมักท้อการต่อสู้จึงควรนำพาสิทธิผิดเป็นครูจดจำรู้อดีตไว้ใช้ปัจจุบัน จาก อดีตคือบทเรียนมีค่าของเต็มอภินันท์นาคเกษมณอาสมลายสือไทย เมืองสุโขทัย ภาษาไทย ไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงาม อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอน รายการชุมทางกลอนเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อ 14 16 18 กันยายนพุทธศักราช 2558 ปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิตสองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิตสามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบายขอบคุณท่านดร.ประพันธ์นึกกระโทกหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับที่เมตตาอนุเคราะห์ให้เวลาชุมทางกลอน 25 นาที รับฟังบทกวีผลงานของกุลวีชื่อมนธรรมชาติ ฟ้าสลัวมัวหมองนั่งกรองฝัน เมื่อวสันต์แปรสวาทเป็นหยาดฝน หอมกลิ่นแก้วรันจวนเชิญชวนยนต์ กลิ่นสุคนตราตรึงหอมซึ้งสวง เย็นพระพายฉิวโฉบ อ้อมโอบร่าง พฤกษาต่างโยกไหว จนใบร่วง ประดู่ดื่นดอกประดาระยะยวง ก็พาพวงไหวโบกย้ายโยกบาน แลลั่นทม ลมพริ้วปลิวละล่อง เหมือนมีเพลงรวงทองร้องประสาน ดุจเสียงน้ำเซาะหินกล่อมวิญญาณ ดังเสียงทานเลียบป่าทิพวารี โอมเอ่ยมนอมตะ ธรรมชาติ รุกขชาติงามงดเขียวสดสี นำมารวมลงถ้อยร้อยวลีเป็นกวีกล่อมล่าวันฟ้ามัว บรรยากาศเป็นใจเย็นในขวัญ ด้วยเป็นวันแสงสุรีหนีหายหัว แม้มัจจุรุกไล่มาใกล้ตัว ใจมิกลัวเพียงแต่ว่าไม่กล้าตายจาก ผลงานชื่อมนต์ธรรมชาติของกุลวี อาสมศรีปทุมบตอ.บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
รับฟังผลงานของร้อยเอกเทพอรุณภาคสุทธิผลชื่อมรดกแผ่นดินศาสตร์ศิลป์แห่งความเป็นไทย สืบรากเหง้า เผ่าพง ธำรงชาติ สารศิลปศาสตร์มรดกไทยให้โลกเห็น เทิดรอยบุญวัฒนธรรม ร่วมบำเพ็ญ ทุกสิ่งเป็นสมบัติพิพัฒน์ไกล ภาษาคือเอกลักษณ์ประจักษ์ชาติ มารยาทอ่อนน้อมตนคนเลื่อมใส ประเพณีดีงามความเป็นไทย เลิศวิไลจิตรกรรมล้ำฝีมือ ศิลปะมวยไทยไม่เป็นสอง ตำรับทองอาหารไทยไกลสร้างชื่อ นาฏศิลป์ฟ้อนรำโลกร่ำลือ ผ้าไทยสื่อภูมิปัญญาค่าแผ่นดิน การละเล่นพื้นบ้านแต่การก่อน ส่องสะท้อนวิถีชนคนท้องถิ่น ประติมากรรมล้ำค่าคู่ธานิน เสกมนต์ศิลป์ช่างสิบหมู่ชูผลงาน ดนตรีไทยบรรเลงเพลงพิณพาทย์ บทเพลงชาติปลุกใจให้ห้าวหาญ วรรณกรรมสะท้อนชีวิตจิตวิญญาณ เหล่าลูกหลานผดุงค่าอย่าย่ำยี มรดกคือหัวใจไทยทั้งชาติ ก้องประกาศเอกลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี รากเหง้าแห่งความภูมิใจชาติไทยมี ล้วนบ่งชี้ความเป็นไทยในแผ่นดิน รากเหง้าแห่งความภูมิใจชาติไทยมีล้วนบ่งชี้ความเป็นไทยในแผ่นดิน จากมรดกแผ่นดินศาสตร์ศิลป์แห่งความเป็นไทยบทกวีชนะเลิศระดับประชาชนถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ปี 2553 ของร้อยเอกเทพอรุณภาคสุทธิผล นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโนพระคุณท่านพระสมุสมควรสปัญโย วัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอนขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของอภิชาติดำดีย้อนหลังนะครับ19 พฤษภาคมวันคล้ายวันสิ้นพระชนกรมหลวงชุมพรวันอาภากรเสด็จเตี่ยหมอพรองค์บิดาทหารเรือไทยอาภากร โอรสแห่งพระปิยมหาราช ผู้รักชาติประชาชนอย่างล้นเหลือ พระผู้วางรากฐานทหารเรือ หนึ่งในยอดหน่อเนื้อเชื้อพระวงศ์ แม้เสด็จลาลับ กลับสู่ฟ้า ชนศรัทธาเทิดไท้ไว้สูงส่ง เสด็จเตี่ยชาวบ้านเรียกขานองค์ ยังยืนยงน่านน้ำทุกลำเนา ศิษย์วิชาช่วยคนให้พ้นทุกข์ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หมอพรดุจไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ช่วยบรรเทาโรคภัยให้ประชา จวบวาระสุดท้ายหาดทรายรี พระผู้มีถิ่นทะเลเป็นเคหา คอยคุ้มครองขอบขันธสีมา ทั้งอาณาเลื่อมใส มีใจพัก องค์บิดาราชนาวีศรีประเทศ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หมอพรผู้เมตตาประชารักษ์ชนประจักษ์กราบบูชาอาภากร 19 พฤษภาคมวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์กรมหลวงชุมพรวันอาภากรเสด็จเตี่ยหมอพรองค์บิดาทหารเรือไทยอาภากรอภิชาติดำดี 19 พฤษภาคม 2568 นายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 ถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากรเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐาน การบริหารงานของกองทัพเรือทรงได้รับยกย่องเชิดชูในหมู่ทหารเรือด้วยพระสมัญญานามว่า องค์บิดาของทหารเรือไทยและประชาชนทั่วไปมักเรียกขานพระองค์ว่าเสด็จเตี่ยหรือหมอพร ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารมณ์อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดี กล่อมโดยประเด็จบุญหนุน ชมรมกวีศรีสยาม กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ